เกิดแล้วตายอีกกี่ครั้ง ยังไม่มีสิทธิ์จะคิดว่าเราต่างเป็นคู่กัน เกิดแล้วตายอีกกี่ครั้ง ยังไม่เจียมทัน เธอ กับฉันต่างกันเหมือนฟ้าดิน
เขาร้องเดี๋ยวก็จับหูจับหูจับหูอะไรเนี่ยอารมณ์เพลงอยู่ตรงไหน
พี่ดาวอะไหวไหมถามจริงๆเขาไม่ค่อยอ้าปากนะจะเห็นแต่ฟันเขาแล้วก็เขาก็จะออกแต่เสียงมาอย่างเงี้ย
ขอโทษครับครูเอเพลงนี้มันต้องเป็น
ครับ
feeling การร้องธรรมดาฮะ
นั่งลงนั่งลง
อ้าวคณะกรรมการครับระหว่างนักร้องของเราน้องปังปอนกับดาวปังปอนจะถล่มดาวได้หรือไม่ได้คณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ ถล่มดาวได้หรือไม่ได้ ชูป้ายครับ ได้นะครับทำให้น้องปังปอนร้องถล่มได้สำเร็จนะครับรับเงินรางวัลไปก่อนเลย 5,000 บาท
ยินดีด้วยนะคะคุณปังปอนที่สามารถร้องถล่มดาวในเพลงแรกได้สำเร็จก่อนจะไปแข่งในเพลงที่2เรามาคุยกันต่อก่อนและเพื่อใครจำไม่ได้ว่าคุยเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเราย้อนความเรื่องเมื่อวานกันหน่อยดีกว่าค่ะ
จบเทคโนโลยีการเกษตรเรียนสาขาไหนคะ
หนูเรียนสาขาพัฒนาการเกษตรค่ะ
พัฒนาการเกษตรเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
ของพวกหนูจะเรียนเกี่ยวกับเรียนรู้ศาสตร์พระราชา พัฒนาชุมชนเกษตรไทยค่ะเราจะเน้นพัฒนาที่ตัวของบุคคลให้มีความรู้เพื่อที่แบบพอตัวบุคคลมีความรู้มันก็จะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็สามารถต่อยอดได้ค่ะ
เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่มันคืออะไรคะ
ก็เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะก็จะเป็นแนวพระราชดำริของพ่อหลวงร.9เรานะคะก็คือว่าจะเป็นเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองนะคะ ก็คือถ้าตามทฤษฎีก็30 30 30 10นะคะ ก็คือ30แรกก็จะเป็น ทำนาพื้นที่ทำนานะคะก็คือถ้าหลังจากการทำนาเสร็จแล้วเราก็สามารถปลูกพืชหลังนาได้จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่าจะเป็นการปลูกถั่วลิสงก็ได้นะคะแล้วก็พื้นที่30ต่อมาก็จะเป็น ที่เก็บน้ำขุดน้ำไว้ใช้ทั้งใช้กับนาข้าวแล้วก็หน้าแล้งแล้วก็สามารถใช้รดผักได้อะไรได้เงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ขอเสริมก็คือว่าเราสามารถทำกิจกรรมในน้ำได้ก็คืออาจจะมีการเลี้ยงปลาเสริมหรือไม่ก็ปลูกพืชน้ำก็ได้พวกผักบุ้งผักเกษตรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พื้นที่30ต่อมาก็ทำสวนปลูกไม้ยืนต้นพืชไร่พืชอะไรเงี้ยก็ทำได้แต่ว่าในบางกรณีก็คืออาจจะมีการเลี้ยงสัตว์ควบคู่ไปด้วยนะคะแล้วก็ 10% อีกส่วนหนึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยค่ะ
พอนะครับ 10% เนี่ยที่ประมาณเนี้ยเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่7 ไร่
อ๋ออันนี้คือไม่ตายตัวค่ะแล้วแต่เราเลยค่ะสูตรตัวนี้คือเป็นเหมือนในภาคทฤษฎีเท่านั้นค่ะ
แล้วแต่เรา ภาคทฤษฎี
ใช่ค่ะถ้าส่วนปฏิบัติคือไม่ว่าจะเป็น1ไร่2งาน3งาน4งานก็คือสามารถทำได้หมด
โอ้ถ้าเกิดว่า
ตามความเหมาะสมของเราอะค่ะ
มันตามนี้มันแบ่งตามนี้สมมติพี่มีที่เท่านี้ถ้าวงกลมที่พี่โน่ยืนนะทำไงอะลูก
ก็ทำศาลพระภูมินี่
ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปแบ่ง30 30เท่านี้ก็คือเราก็จัดการตามที่พื้นที่เรามีค่ะถ้าเรามีพื้นที่เท่านี้เราก็อาจจำเป็นเกษตรแนวตั้งก็ได้ก็คือทำเป็นคอนโดขึ้นมาปลูกผักบุ้งคือแบบเราทำให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ของเราค่ะ
แล้วก็ให้มันเหมาะสมกับท้องถิ่นที่เราอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าท้องถิ่นนั้นเนี่ยเขาเหมาะทำอะไรกัน ดินตรงนั้นที่ตรงนั้นเป็นยังไง
คือจริงๆมันก็ต้องดูว่าอะไรที่เหมาะสมอย่างที่พี่ลงบอกล่ะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการทำนาเนี่ยทำได้ทั้งประเทศนะและตอนนี้พื้นที่จริงๆเนี่ยที่เราใช้ทำนาอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเคยมีผลการวิจัยว่าเราสามารถลดจำนวนท้องนาเราได้แต่ทำให้ผลิตภัณฑ์ข้าวของเราเนี่ยมีปริมาณสูงขึ้นได้ซึ่งตอนนี้เราใช้ที่กันแบบสิ้นเปลืองค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็เนี่ยเกษตรทฤษฎีเกษตรแนวใหม่เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่จะนำมาใช้กับเกษตรกรแล้วก็ในทฤษฎีเขาก็ยังมีการดูแลรักษาดินที่เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการเติมปุ๋ย นะคือการดูแลดินมีอะไรเยอะแยะคือถ้าเรียนไปจริงๆแล้วโอ้โหลึกมากแล้วก็มันช่วยได้จริงด้วยตรงนี้ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้
เพราะว่าก็คือปกติที่บ้านหนูก็เป็นชาวนาทำเกษตรกรอยู่แล้วการที่เราแบบมาเรียน4ปีในมหาลัยสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้มากที่สุดก็คือดึงสิ่งที่มันเป็นตัวเราให้ได้มากที่สุดเพื่อไปต่อยอดของเราค่ะ
แล้วปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรคะ
ปัจจุบัน <laughs> ปัจจุบันหนูเป็นแม่ค้าค่ะปัจจุบันหนูเป็นแม่ค้าค่ะ
อ้าว
อ้าวยังไง
ไม่คือหนูเพิ่งเรียนจบมาค่ะตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการหางานก็คือก็ช่วยแม่ขายลูกชิ้นทอดขายไก่ทอดไปก่อนเพื่อที่จะแบบเก็บเงินไปทำเพราะว่าหนูไม่มีต้นทุน
หนูสามารถที่จะจบอย่างหนูเนี่ยสามารถที่จะไปทำสมมุติถ้ารับราชการก็ไปพวกเป็นเกษตรอำเภอเกษตรตามจังหวัดได้อะไรพวกนี้
เป็นได้ค่ะ
ได้ต้องไปสอบต้องไป
พนักงานส่ง
ปศุสัตว์
สอบ
เสริมมาแต่คือเหมือนตอนนี้คือยังไม่พร้อมยังไม่ได้สะดวกและคือหนูก็มีรับงานร้องเพลงบ้างค่ะ
มีที่ไหมเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
คนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์มีที่ไหมคุณพ่อแม่มีที่เหลือไหม
ก็มีค่ะเป็นที่ของปู่ของย่าค่ะก็คือเหมือนเราก็ช่วยกันทำ
แล้วในอนาคตพอมีตังกะจะไป ลงธุรกิจเกษตร จะปลูกอะไร
หนูก็จะทำเป็นผสมผสานค่ะก็คือมีทั้งการเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีปลูกผักสวนครัวแต่ว่าขั้นแรกถ้าเราจะทำก็คือเราต้องทำแบบเป็น กินในครอบครัวก่อนเหลือกินก็แจกเหลือแจกแล้วก็ถึงจะขายค่ะ
อันนี้คือตามขั้นตอนทุกประการเลยเรื่องเกษตรก็เก่งใช่ไหมแต่ปังปอนนี่ก็มีความสามารถพิเศษอีกกันตรึม ใช่เปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
อธิบายให้ทางบ้านก่อนกันตรึมคืออะไรคะ
ค่ะกันตรึมก็เป็นศิลปะพื้นบ้านของอีสานใต้นะคะถ้าเป็นอีสานเหนือก็จะเป็นหมอลำนะคะก็คือเพลงกันตรึมก็จะเป็นเนื้อเพลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาเขมรนั่นเองนะคะ
ไหนร้องเพลงกันตรึมให้เราฟังหน่อยลูก
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังเพลงกันตรึมจากคุณปังปอนกันห้ามพลาดนะคะ กลับมาอีกครั้งกับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแบบไม่ต้องออกไปไหน แข่งอยู่บ้านก็ได้ มีรางวัลให้ 30,000 บาท ถ้าอยากรู้ว่าประกวดไง เข้ามาดูใน Facebook Master Key TV 3 อยู่บ้านอัดคลิปร้องเพลง ก็มีโอกาสลุ้นเงินรางวัล